หากมีการ link Communication นะครับผมก็กดปุ่มเมนูครับ Set แล้วก็ Enter ครับ ไปที่เมนู Communication P07 ครับ เมนูในการเซตค่า Communication นะครับ จะอยู่ที่ P07 นะครับ Communication เมื่อถึง P07 เรากด Enter เข้าไปครับ จะมี COM 1 และ COM 2 นะครับผมเราจะใช้ในส่วนของ COM 1 นะครับ COM 2 จะใช้ในต่อเมื่อเรามีการเสียบโมดูล Option ที่เป็น Communication เพิ่มเข้าไปนะครับผม เมื่อ COM 1 ครับ เราก็ Enter เข้าไปครับ โดยปกติแล้วค่าที่เราต้องเซตก็คือ Serial Node Address ครับ ในส่วนของพวก baud rate bit stop ต่างๆนะครับผม เราจะใช้ในส่วนของค่า default ได้เลยนะครับ Serial Node Address ครับ เราจะต้องตั้งให้ตรงกับตัวซอฟต์แวร์ที่เราตั้งค่าครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับผมก็คือ ตัวเริ่มต้นก็เป็น 1 นะครับ ถัดมาก็เป็น2นะครับ ซึ่งเวลาใช้ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ปกติแล้วจะใช้ตรงกันนะครับ ก็คือตั้งมิเตอร์เป็น 1 ก็ตั้งซอฟต์แวร์เป็น 1 นะครับ เหมือนบ้านเลขที่ครับผม มิเตอร์ตัวที่ 1 มิเตอร์ตัวที่ 2 ประมาณนี้ เมื่อเราได้ค่าที่ต้องการ เช่นเราอยากจะเซตเป็น 5 ครับผม เซตเสร็จเราก็กดเมนูออกมาเลยครับ กดอีกทีครับผม กดอีกทีครับ ตัวมิเตอร์ก็จะทำการบันทึกค่าครับ ถ้าหากเราไม่ได้กดจนมิเตอร์เซฟค่านะครับมิเตอร์จะไม่ทำการจำค่าแล้วกลับมาหน้าโวลต์นะครับผม การตั้งค่าใช้งานเบื้องต้นของ DMG 610 ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ